ไซส์นี้มาครับนะ เรื่อยๆนะครับผม ไซส์สวยอยู่นะครับนะ สวัสดีครับน้า พบกันตั้งแต่เช้าเลยนะครับ วันนี้ ผมเดินทางมาที่ คลองพระองค์เจ้าไชยานุชิตนะครับ หรือที่เขาเรียกกันว่า คลองเจ้าเนี่ยครับ ก็ วันนี้มีโอกาสได้มาตกปลาที่คลองเจ้านะครับ ผมก็ได้เตรียมเหยื่อที่เป็นเหยื่อตกปลาหน้าดินนะครับ วันนี้กะมาหาปลาเกร็ดนะครับ ก็จำพวกปลานิลอะไรพวกเนี้ยครับ ก็เดี๋ยวถ้าเผื่อได้เยอะๆก็อาจจะมีทำแดดเดียวไว้เลย <laughs> ไว้เป็นเสบียงนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวถึงที่หมายแล้วเดี๋ยวคอยรับชมติดตามผลงานอีกทีครับผม ลุยครับ โอ้น้ำสวยจัง ผมก็ได้ไซส์ หัวเบาไปไหมพี่ ครับ กิน2,000เลย ไม้กับปลา
เอาวางไว้ก่อนไหม เอาวางไว้ก่อน
ครับนะ พบกับช่องเล็กๆอีกครั้งหนึ่งครับ JK Fishing Channel ครับผม ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่คลองพระองค์เจ้านะครับ ก็ตอนนี้เป็นเวลา9โมงเช้านะครับ ตอนนี้ผมลงเป็นตะกร้อหน้าดิน 5 คันนะครับ เนี่ยครับ สภาพหมาย ก็ ตีเหยื่อ ไม่ทันครบสักทีครับ มัน กินจัดจริงๆครับ แต่ว่ามันจะเป็นไซส์พวกไซส์ปลาเค็มครับ3 นิ้วอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เดี๋ยวจะลองดูหาไซส์สวยๆครับว่าเราจะเจอหรือเปล่า โอเคครับ มีเวลาเยอะเลยวันนี้ ตามลุ้นตามเชียร์ครับผม สวัสดีครับ ไซส์นี้มาครับนะ เรื่อยๆนะครับผม โอ้สวยๆอยู่ โอเค ไซส์สวยๆอีกแต้มครับนะ นี่
กินบ่อยแล้วผมนะ
มะขวิดเหรอครับ
ครับมะขวิดครับ กระโดด
ครับนะช่วงนี้ก็ 11:15นะครับ ก็มันลงเบ็ดค่อนข้างยากครับเพราะว่า ผักสวะมัน ลอยมาพันสายเต็มไปหมดเลยครับ เนี่ยครับเดี๋ยวผมจะย้อนไปฝั่งนู้นนะครับ ย้อนขึ้นไป ตรงนี้ก็เป็นหมายดังครับเนี่ยฮะประตูน้ำ แต่ว่าเขาเหมือนจะปล่อยน้ำครับก็เลยทำให้ผักมันลอยออกมาเยอะเลย ก็เดี๋ยวผมจะ ลองขยับเข้าไปข้างในดูนะครับ ก็หมายนี้ใช้เวลาประมาณ 10 11 2 ชั่วโมงนะครับ2 ชั่วโมงนิดๆ อันนี้ก็เป็นเวลา2 ชั่วโมงนะครับ ก็คัดไซส์แล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้ก็ไซส์สวยๆอยู่เนาะ อ่ะเดี๋ยวไปตามลุ้น ตามเชียร์กันหมายถัดไปครับว่าเป็นยังไง ลุยครับ
พี่แจ๊ค
ครับ ก็นานะครับ ตอนนี้ย้ายจากประตูน้ำมาอยู่ตรงเขาเรียกว่า ใต้ทางยกระดับอะครับ ก็ออกจากตรงประตูน้ำตรงนู้นนะครับ ก็ใช้ น่าจะประมาณสัก700 เมตรครับนะแต่ว่าตรงเนี้ยโอ้โหนักตกปลาเยอะมากเลยครับ ผมก็เลยมาหนีมาลงตรงเนี้ย <laughs> ร้อนหน่อยเดี๋ยวไปแอบร่มตรงต้นกล้วยเอา ตัวแรกมาแล้วครับเพิ่งลงเหยื่อไป ตามลุ้นตามเชียร์ผม ตัวแรกยังไม่ทันเก็บเลยนะฮะเอาละครับ ก็ไซส์สวยอยู่นะครับนะ ก็มาอีกไซส์ครับนะมาเรื่อยๆครับผม ตอนนี้มันอยู่ริมหมด ครับนะ ช่วงนี้ก็เป็นเวลา บ่าย 2:15ครับ ก็ปลานิลที่ผมได้ก็ได้พอสมควรแล้วครับน่าจะประมาณสัก20 หางได้ครับ ตอนนี้มันมีตัวที่ตายครับ ระหว่างเราเปลี่ยนหมายครับมันตายแล้วก็ มันมีไซส์ ที่ได้มาใหม่เหมือนกันมันก็ล่อแร่ล่อแร่เหมือนกัน ผมก็เลยคิดว่าเนี่ยแดดมัน แดดเปรี้ยงเลย เดี๋ยวผมจะทำเป็นปลาแดดเดียวไปเลยนะครับ ก็เป็นการถนอมอาหารด้วยเนาะดีกว่ามันตายเปล่า เนาะก็เก็บไว้เป็นเสบียงด้วย โอเค เนี่ยครับเตรียมไว้ละ ก็เดี๋ยวเราจะ ทำแล้วก็ตากเลยนะครับ ก็โอเคเดี๋ยวผมทำเสร็จแล้วก็ค่อยดูอีกทีหนึ่งเพราะว่ามัน ค่อนข้างจะโหดร้ายฮะ <laughs> โอเคเดี๋ยวทำก่อนเสร็จแล้วก็เดี๋ยวให้ดูผลงานนะครับผม
ปลากินเบ็ดแล้ว ลุกไปก่อน
เนี่ยครับนะ ไอตัวที่ตายนะครับ ก็ กลัวเนื้อมันเสียนะฮะก็เห็นแดดมันเปรี้ยงๆอย่างเงี้ย ผมก็ทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับแล้วก็เอาขี้ออกเอาไส้ออกล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็มาล้างน้ำสะอาดอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวเทน้ำ นี่สิ่งที่ผมเตรียมมาคือ ซึ่งแน่นอนนะมันเป็นปลาที่ไซส์ไม่ใหญ่มาก ผมก็เอาแค่รสดีอย่างเดียว ไม่ต้องเกลือครับเกลือมันจะเค็มรสดีเนี่ยมันจะมีความกลมกล่อมความเค็มของมันอยู่แล้ว เหยาะไปเลย นะครับก็ ประมาณ3 4 5 6 7 8 9 10 10ตัว ก็ประมาณสักครึ่งช้อนเนาะได้อยู่ แต่ถ้าโรยธรรมดาโลกไม่จำครับนะ นี่ต้องโรยอย่างนี้ ครับ เราคลุกไปเลยครับ คลุก ให้เข้ากัน โอเค แค่นี้เองครับ เอาตะแกรงปิ้งย่างครับ เลย ซึ่งมันเป็นไซส์มินิอะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วก็ ตากแดดครับผม เนี่ยครับที่นี่ นะกินจัดมากครับ3 คันซ้อนเลยนะ ว่า3ได้2โอเคอยู่ครับผม ก็ยังมาเรื่อยๆครับนะ ไซส์ ได้อยู่นะครับผม แต้มครับผม ครับนะ ช่วงนี้ก็เป็นเวลา บ่าย 3:40นะครับ ก็ เหยื่อก็หมดแล้วนะครับก็ สมควรแก่เวลากลับแล้วครับปลาก็ น่าจะแห้งครับ โอเค ก็เดี๋ยวผมเก็บอุปกรณ์เก็บคันเบ็ดแล้วก็เดี๋ยวมาสรุป ผลงานปลารวมวันนี้นะครับว่า มันจะโอเคหรือเปล่าแต่ผมว่าโอเคครับ เยอะมาก แต่ว่าเป็นปลาเล็กซะส่วนใหญ่ครับผมก็คัดเอาตัวที่มันทำกับข้าวได้นะครับกลับบ้านเดี๋ยวตัวเล็กๆเราก็คัดไซส์แล้วก็ปล่อยนะครับ โอเคลุย โอเคครับนะ อันนี้ก็เป็นผลงานปลาที่เหลือนะครับหลังจากทำแดดเดียวไปแล้ว ก็ไซส์ก็คัดเหลือสวยๆอยู่เยอะเลย นะครับตะเพียนก็ได้อยู่หลายตัวเหมือนกัน ก็ยังไงก็ถ้าน้าสนใจเดี๋ยวผมทิ้งพิกัดลิงก์ไว้ให้นะครับ แล้วก็ฝากผลงานนะครับถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ JK Fishing Channel ครับผม คลิปหน้าหมายหน้าจะไปที่ไหน ติดตามรับชมครับผม ขอบคุณครับ
ไป เรื่องปลาตะเพียนป่ะ